สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่กบทำอะไรคะ
อ๋อขุดหญ้า
โอ้โฮทำไมกอใหญ่จังคะ
แล้ว เออหญ้าเนี่ย เป็นหญ้าอย่างหนึ่งที่เอามาไปเลี้ยงวัวเลี้ยง ไก่เลี้ยงอะไรได้ ให้ไก่สับให้ไก่กินให้เป็ดกินได้
เขาเรียกหญ้าอะไรคะ
น่าจะเป็นหญ้าหวานหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะแต่เห็นเขาบอกว่าหญ้าหวานหญ้าหวาน
หญ้าหวานนั่นเองนะ โอ้ กอใหญ่มากเลย แล้วตอนนี้กำลังสับไปทำอะไรคะ
ก็ขยายพันธุ์แล้วจะปลูกขอบสระนี้ให้หมดเลย
อ๋อ ปลูกง่ายไหมคะ
ปลูกง่ายมาก
<coughs> อื้อฮือ
ครับ
ดีเลยนะคะ
สำหรับให้ วัวอะไรเงี้ยกินได้
ขยายพันธุ์ได้ง่าย
แล้วก็เป็น ปลูก กัน เป็นแนวเป็นแดนเป็นอะไรได้
ดูไกลๆเหมือนต้นอ้อยเลยนะคะแต่ไม่ใช่เป็นหญ้าหวานนะคะโอ้โฮ
ใช่ แต่ว่ามันเป็น เป็นหญ้าหวานเป็นหญ้าอย่างหนึ่ง อ่ากันเดี๋ยวจะปลูกไว้กันเป็นแนวเนี้ยตรงเนี้ย
อืม
ขอบสระ มันก็กันได้นะดูดิ
มันเป็นรั้วได้เลยใช่ไหมคะ
อืมมันเป็นรั้วเป็นอะไรได้ดีมากเลย
สวยมากเลยนะคะ
เป็นรั้วได้เลยเนี่ย
สูงมากเลยเนาะ สูงเท่ากับคนเลยนะ
เนี่ย <coughs> เป็นรั้วได้เลย ขยายพันธุ์ง่าย เนี่ย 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 คือ <coughs> กันดิน กันดินถล่มอะไรได้เลยนะ
กันดินถล่มได้นะคะนี่
อืม จริงๆข้างในก็มีหญ้าแฝกด้วยนะ
อืม ๆ
มีหญ้าแฝก แล้วก็เราปลูกหญ้านี้ด้วย
สวยมากเลยค่ะ
ครับ ไว้ เหมือน เป็นไว้ปลูกเป็นแดนเป็นอะไรได้นะจริงๆแล้วมัน ไม่ไม่เกะกะมากไม่สร้างความอะไรรำคาญมากอะแต่มันมันเป็นแนวเป็นแดนได้นะผมว่า นะแล้วก็ใช้ประโยชน์ เอาไปสับให้เป็ดให้ไก่กินได้นะ เนี่ยดูเนี้ย เนี่ย
โอ้โฮ โตจริงๆเลยค่ะ
เรา
กอใหญ่มากเลยนะคะ
ตัวใหญ่มากเลย <coughs> ไม่ไม่ต้องไม่ได้เลยปลูกทิ้งแล้วทิ้งเลย
อันนี้ต้องดูแลเขายังไงคะเนี่ย
แล้วมันก็เป็นแบบนี้
อ๋อ
ปลูกครั้งเดียวแล้วก็มันแตกคอของมันเองเป็นแบบนี้เลย
อืม
เนี่ย
สวยมากเลยค่ะ
ปลูกบังตาบังอะไรได้นะ ปลูกบังตาเป็นแนวบังตาบางทีเราอยากจะ <coughs> เป็นรั้วเป็นแนวรั้วได้ดีมาก
เป็นแหละแนวรั้ว อืม ดีมากเลยเนาะไม่ต้องเอา
นะ แล้วแล้วมันเอาออกก็ง่ายนะจริงๆไม่ยากเลยขุดออกก็ง่ายไม่ยาก
อ๋อ อืมน่าปลูกมากเลยค่ะ
เออแต่ว่าถ้าจะเดินแทรกเข้าไปเนี่ยคันนะเพราะว่าเป็นหญ้าเนาะเออมันก็เป็นเป็นรั้วได้อะ
มันคัน ทำเป็นรั้วได้
ใครอยากจะทำเป็นรั้วนี่ทำรั้วได้ดีมากอะอันดับแรกเลย ส่วนเอาไปให้วัวควายกินมันก็กินได้อยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
พวกวัวพวกควายพวกสัตว์เลี้ยงอะไรต่างไก่เป็ดอะไรต่างๆนี่เอาไปสับให้เขากินได้เลี้ยงปลาได้นะเอาไปสับอ่าให้พวก
สับให้ปลา
ปลากินพืช
โอ
นะกินได้
้ดีมากเลยเนาะ มันเหมาะกับคนที่มีขอบสระ
ครับ
แล้วก็มีปลา มีไก่เนาะ
ใช่
โอ้โฮ ถ้าอยากจะปลูกทำยังไงคะ
ก็ปลูกก็นี่
จะติดต่อทางไหนคะ
นี่ นะครับ
<chuckles>
เนี่ย
ถ้าแฟนคลับอยากได้ทำยังไงคะพี่กบ <chuckles>
นี่นี่นี่ฮะมาดูตรงนี้ครับนี่ครับ
โอ้โฮเหมือนอ้อยเลยค่ะ
นี่ฮะ
ดู ขอดูใกล้ ๆ หน่อยค่ะ
นี่ นี่ฮะเราก็สามารถสับส่งได้นะ
อ๋อสับแบบนี้
เนี่ย เออส่งท่อนละห้าบาทนะท่อนนี้ท่อนละห้าบาท
อ๋อ
นะครับท่อนละห้าบาทนะ
ส่งง่ายด้วยเนาะ
ส่งง่ายนะจะกลับกลับเป็นท่อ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 นไปส่งไปนะนี่ฮะอย่างนี้เลยเราตัดเป็นท่อนท่อนนะท่อนละประมาณสักสิบห้าเซนนะฮะท่อนละห้าบาทห้าบาทห้าบาท
โอ้โฮ
เนี่ยใครอยากได้ก็สั่งได้นะ
อืมต้นเดียวนี่ขยายได้เยอะเลยนะเนี่ย
หญ้าหวาน <coughs> ต้นนี้ก็หนึ่งสอง
สองสาม
สาม สี่ต้นนี้ได้
ประมาณ สี่
แต่ว่าไอ้ตรงนี้ยอดก็คงนะฮะนี่เราแกะดูนะฮะนี่นะฮะมันก็จะมีมีหน่อขึ้นมา
อื้อฮือสวยมากเลย
นะครับ มีหน่อขึ้นมาด้วยนะครับ นี่คือหญ้าหวานเนาะ
ค่ะ
ใครต้องการก็ติดต่อมาได้นะนะเดี๋ยวเราจะสับนะท่อนละห้าบาทห้าบาทห้าบาท
ค่ะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์ใต้คลิปให้นะคะ แฟนเพจ
ใช่
แฟนคลับ
ครับ
บางท่านเขาก็อยากจะมีรั้วแบบ
ใช่เนี่ยทำรั้วแบบนี้เลยนะคือ
เป็นแบบนี้เนาะ มันมันประหยัดต้นทุนด้วยใช่ไหมคะพี่กบ
มันไม่สูงมาก คือปลูกถามระยะเวลาปลูกนานไหมเอ่อปลูกแค่ประมาณห้าหกเดือนนะฮะได้ขนาดนี้
นานไหมคะ โอ้โฮ
ห้าหกเดือนนะจริงๆแล้วพี่ปลูกเนี่ยห่างมากเลยนะปลูกห่างแค่ไหนครับปลูกห่างประมาณสักหนึ่งเก้าอะฮะเก้าเดินนะหนึ่งเก้าอะ
เก้า เดิน
หนึ่งเก้าเก้าเลื่อนไปเรื่อยเลยนะขุดปลูกขุดปลูกขุดปลูกนะฮะขุดปลูกปลูกไปนะก็แค่หกเดือนเนี่ยได้แบบนี้เนี่ยประมาณหกเดือนได้แบบนี้แล้ว
อืม ปลูกแบบลืมไปเลยนะคะ
ครับลืมไปเลยครับ แล้วมันก็เป็น
แล้วต้องดูแลเขาไหม ไม่ต้องนะคะ
ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับดินตรงนี้ก็ดินไม่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่เขาขึ้นงามมากอันนี้ไว้สำหรับเป็นรั้วเนาะเป็นรั้วเป็นแนวบังสายตาอะไรต่างๆทำได้หมดเลยเพื่อนๆครับหญ้าเนี่ยนะครับตัวนี้
ค่ะ ววันนี้ก็ขอบคุณพี่กบมากนะคะ
ครับ
ยังไงก็แฟนคลับนะคะ ก็ลองทัก และก็เบอร์ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเนาะ ขอบคุณค่ะพี่กบ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้จะขยายพันธุ์เพิ่มตรงนี้ดูไลฟ์สดไหม